แจกสูตรหมูย่างคลุกฝุ่นกับน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บไปกินที่ร้านทีไรไม่เคยจะอิ่ม วันนี้เลยทำกินเองหนึ่งกิโลแบบจุกๆ พี่หนึ่งใช้สันคอหมูหนึ่งกิโลหมักด้วยส่วนผสมตามนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน แรปด้วยพลาสติกเอาไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงระหว่างรอก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บสูตรตามนี้ทำได้เลยสูตรนี้อร่อยลงตัวใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปเยอะๆคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอหมักหมูได้ที่พี่หนึ่งก็จะมาใส่ข้าวคั่วกับพริกป่นขั้นตอนนี้ละค่ะเขาเรียกว่าเอาหมูมาคลุกฝุ่นถ้าไม่มีขั้นตอนนี้ก็ไม่ใช่หมูคลุกฝุ่นแล้วก็เอามาอบกับหม้ออบลมร้อนของ
แล้ว
seagull ขนาดห้าลิตรใบนี้ละค่ะกระจายความร้อนได้ดีทั่วถึงหน้าต่างใสพร้อมไฟส่องสว่างมองเห็นอาหารขณะที่เรากำลังปรุงดีไซน์สวยใช้งานง่ายได้รับมาตรฐานมอกพร้อมรับประกันหนึ่งปีตะแกรงที่เห็นเคลือบ non-stick อาหารไม่ติดถอดออกมาทำความสะอาดได้ที่สำคัญค่าตัวน้องน่ารักไม่เชื่อลองกดดูตรงตะกร้าข้างล่างซ้ายมือกดสั่งซื้อและเอามาทำหมูย่างคลุกฝุ่นสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะและอย่าลืมทำน้ำจิ้มด้วยนะ